ฝั่งนครปฐมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ ในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณวันกล้าขวัญแก้วและผมสุภเลิกศรีทองเขียวครับทำหน้าที่ผู้บรรยายครับ ในระบบ สี่ สาม สาม ครับมีนพพลละครพลทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับส่วนแนวรับสี่คนจากซ้ายไปขวาครับมีอนุกรสางรำอาเบตลาติฟอนุรักษ์กมลจิตแล้วก็ปิติพลปรัดมงคลครับเริ่มขึ้นนะครับ นครปฐม เริ่มเคลียร์ก่อนครับเจ้าบ้านอยู่ในชุดน้ำเงินขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายครับขณะที่ทีมเยือนศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีส้มล้วนครับศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับมีเคนโตนากาซากิครับเปิดเข้าไปลุ้นหน้าประตูแม่แต่ยังโหม่งไว้ได้โดยอาเบลลาตีฟครับ เสือพรหมาสวิ่งจะไปเอาบอลแต่ว่าปล่อยออกก่อนครับเป็นลูกทุ่มของทางศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ แม่เคนโตครับเปิดไปแม่เกือบจะถึงทาง ฮาเมดลาตีฟจะวางไหมไม่วางครับไหลทะลุช่องไปให้ตาอัวสกิต่อให้กับอนุกรทันไหมครับทันครับมองหาเพื่อนข้างในแล้วครอสไปเสาสองแต่ว่ายังมงทิ้งไว้ได้ครับยังไม่พ้นอันตรายก่อนที่ได้สับด้วยซ้ายครับโดยณัฐพลวรสุดครับแต่บอลข้ามคานออกไป
ขึ้นเกมไปทางซ้ายนะครับครอสเข้ากลางมาครับอนุกรสางรำเปิด ติดโขกแล้วก็ยิงเก็บตกได้แถวสองแต่ว่าซ้ายลูกนี้โดนบีบมาก่อนครับ
จะพลิ้วหนีครับแต่ว่ามีอยู่สองด่านผ่านไปด่านแรกครับมองหาเพื่อนแล้วเปิดมาหน้าประตูแล้วก็จิ้มไม่ถึงครับบอลไปถึงบรินโห จังหวะเข้าชาร์จของจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ครับแม่ไม่โดนครับ
โอ้โหลูกนี้ครอสเข้าไปจุดนัดพบเลยนะครับ จิ้มปลายเท้าเลยครับแต่ว่ามันก็พร้อมกันกับทางคาตาโนะที่เข้ามาบล็อกนะครับ ก็โดนบอลหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เต็มดีครับโอ้โหไปเข้าจังหวะที่ปลินนั้นดักไว้ได้ครับ
ณัฐพลครับแล้วก็อนุกรสางรำครับวิ่งขึ้นมาปั่นแล้วก็โหข้ามคานไปได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ
โอ้โหลูกนี้ส่องด้วยซ้ายนะครับอนุกรสางรามกับตัน ปั่นข้ามกำแพงครับ ไม่ห่างนะครับถือว่าโอ้โหเฉียวคานออกไปไม่ไกลครับมีลุ้นเหมือนกันเจ้าบ้าน เรียกเสียงกรี๊ดได้ครับ ส่วนนครปฐมก็ลุ้นลูกนี้ครับ อนุกรเมื่อสักครู่ปั่นด้วยซ้ายเฉียดคานไม่ไกลนะครับมาดูว่าจะแก้ตัวอีกครั้งไหมหรือว่าเป็นขวา
ณัฐพลเปิดโอ้ยได้ยิงจังหวะนี้ครับแม่ข้ามคานออกไปอีกครั้งครับ
พลาดนาทีสุดท้ายมาทีแล้วนะครับแม่ก็ต้องลืมฝันร้ายนัดก่อนๆไปนะครับ
แล้วก็หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับ
ยังไม่ส่ง บาโบมาร์คแลนดี้ลงสนามมานะครับต้องมาดูว่า จะเล่นได้ไหมในเกมนี้นะครับ
เริ่มเกมครับมาชมความมันใน สี่สิบห้า นาทีที่เหลือครับ
พุ่งโขกเฉียวเสาสองไว้นิดเดียวครับ
มาต่อครับบุกมาแล้วฟาเรล่าครับหลุดไปกรอบไปโทษแล้วแปรเรียบร้อยแล้วครับนครปฐมยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากฟาเรล่าดอสซานโตส
แม่ยิงออกครับตั้งบอลเตะกลับมาเปิดแล้วก็เล่นเร็วครับขึ้นบอลมาทางซ้ายบอลถึงโดสซานโตสนะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะภาพช้านะครับโอ้โห ยิงได้คมมากนะครับโดสซานโตสกระชากบอลเข้ามาในเขตโทษนะครับ ครับโดสซานโตส แปเสียบมุมเสาสองครับ ว่าวางยาวเข้ามา
มีทั้ง
กองหน้านะพักบอลหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ป้ายออกซ้ายให้โดซานโตสล็อกทีหนึ่ง ตัดเข้าในแล้วก็ แปไปเสาสองครับโอ้โหเสียบมุมดิกเลย หนึ่งศูนย์ ครับทางเจ้าบ้านนครปฐมขึ้นนำแล้วครับ
ประตูที่ สิบหก ในฤดูกาลนี้ครับของเฟร่าดอสซานโตสครับ ให้ใกล้ๆกิติไกลกิติไกลไหลต่อไหลต่อมาที่ทางเรืองยศไหลออกไปที่ศักดาศักดาได้โอกาสแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโอ้แต่ว่าบอลข้ามคานออกไปครับ
โอ้โหลูกนี้ได้พลิกยิงในเขตโทษนะครับ หมุนตัว แล้วก็ นี่ครับล็อกขวาเข้าซ้ายปั่นยิงครับโอ้โห
ฟาเรล่าให้ไปทาง ณัฐพลณัฐพลติดเครื่องครับหายไปที่ว่างทางเฟล่าทางซ้ายมีครอสไปแล้วก็เป็นจิรพันธ์ได้แปดเข้าไปแล้วครับโอ้สองประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะโต้กลับเร็วของนครปฐมครับสกอร์บอร์ดทำงานแล้วครับโดยจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ครับ
ก็เติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับ ได้จับบอลเอาลงเน่งๆเลยนะครับ จิรพันธ์ผาสุขพันธ์ครับ นี่ครับเรือเห็นทางฝั่งซ้ายวิ่งเติมเข้ามานี่คนเดียวครับยกมือขอเลยนะครับโดซันโตสเห็นแล้วครับปั่น ใส่โป้งไปให้เอาบอลลงหนึ่งจังหวะแล้วก็แปะเหมือนจังหวะโดซันโตสยิงเลยครับ ปั่นไปที่เสาสองครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ เจ้าบ้านนำห่างนะครับ
ประตูที่ สิบสอง ในฤดูกาลนี้ครับมาต่อครับที่ทางกิติไกรไหลให้กับคาบาเยฟใช้ความใหญ่บังไว้อยู่แต่ว่ายังโดนแซะไม่ได้ครับคาบาเยฟพลิกมาได้สวยไหลคืนไหลคืนแล้วก็ได้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โหบอลหลุดกรอบไปอย่างได้ลุ้นเลยครับ แม่
ประตูแรกขึ้นมาก่อน
ได้โขงเดียว
อ้าว นี่ครับมีดิ้นครับ
มา มาแล้วครับโอ้โห พูดยังไม่ขาดคำครับศรีสะเกษ เอฟ ซี ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับจากลูกโขกของชลิตพงษ์จันทกุลครับ
จังหวะ corner ครับกองหลังจอมโขกอยู่แล้วครับชลิตพงษ์จันทกลนะครับขึ้นมาโขกตรงนี้เต็มหัวแล้วครับแม่ แกอ่านจังหวะบอลนี้นะครับทำท่าจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วเห็นบอล ลอยโด่งมาไกลหยุดแล้วก็เทคมงลูกนี้โอ้โหกดลงพื้นด้วยครับ ก็ไล่ให้ศรีสะเกษตามมา หนึ่งสอง ครับโอ้โห สนุกแน่นอนครับ อีกสิบกว่านาทีที่เหลือครับโค้ชโย่งลุกออกมาจากซุ้มเลยครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยไปลูกได้เปรียบครับฟิลิปเป้อาเฟเรล่าเฟเรล่าดอสซานโตสเฟเรล่าหายท้ายใกล้ๆครับทาง นพล ธีรยุทธ์ธีรยุทธ์รอเพื่อนครอสไปพื้นที่ว่างป๊อกอ้าวจิรพันธ์จิรพันธ์หามุมยิงจิรพันธ์สับกลางยิงเรียบโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ จิรพันธ์ผาสุขขันครับซัดประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ครับแล้วก็เป็นประตูพานครปฐมยูไนเต็ดครับขึ้นนำศรีสะเกษเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ
แม่เซ็งเลยครับเป็นครับ จังหวะเร่งเร่งจะไล่ตีเสมอแล้วก็มาโดนจังหวะนี้ครับของจิรพันธ์ ก็ถือว่า เข้าไปบีบไม่ถึงครับ กองหลังของทางศรีสะเกษนั้นไล่บีบบอลแล้วไม่ถึงครับยืนห่างไปนิดนะครับปล่อยให้ล็อกนะครับทางคาตาโนะ นี่ครับ ปล่อยให้ล็อกหนีได้แล้วก็ยิงปั่นไป ไม่เหลือครับ
หามุมยิงแล้วก็ เวลาสี่นาทีนี่ใกล้จะครบแล้วนะครับปริศครับเตะเปิดเกมมา เป็น action สุดท้ายของเกมนี้แล้วครับ นครปฐมเก็บบอลได้ทางจิรพันธ์ มาที่ทาง ธีรยุทธ์ธีรยุทธ์ สับแม่แต่ว่ายังติดครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับนครปฐมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งครับ